และนี่คือ 3 วิธีการเอาตัวรอดสำหรับธุรกิจของคุณในช่วงโควิดครับ ผมไม่ปฏิเสธนะครับว่าช่วงโควิดเนี่ยทำหลายธุรกิจเนี่ยเซครับ และผมก็ไม่รู้ว่าไม่มีใครสามารถบอกได้ว่าโควิดมันจะยาวอีกขนาดไหน ปีหนึ่งปีกว่า 2 ปี ไม่มีใครบอกได้ครับ กว่าเขาจะคิดค้นวัคซีนและทุกคนสามารถกลับมาใช้ชีวิตตามปกติได้ครับ แต่วันนี้ผมจะบอก 3 วิธีที่คุณสามารถ เอาตัวรอดทำธุรกิจคุณรอดได้ในช่วงวิกฤตโควิดครับ ข้อที่1ฮะ ถ้าวันนี้คุณเป็นเจ้าของธุรกิจคุณเป็นผู้นำครับ นาทีนี้คุณไม่ใช่แค่ประคับประคองธุรกิจนะ คุณต้องประคับประคองใจของคนในองค์กรคุณด้วยครับ คุณต้องโชว์ความเป็น leadership คุณอย่าโชว์ความกลัว คุณอย่าโชว์ความ fear ออกมาครับ คุณลองนึกภาพดูนะครับ วันหนึ่งที่กองทัพสมเด็จพระนเรศวรเนี่ยจะไปตีกับพม่าครับ ถ้าคุณเป็นแม่ทัพคุณเป็นสมเด็จพระนเรศวรคุณต้องโชว์อะไรครับ คุณต้องโชว์ความมั่นใจว่าคุณสามารถนำพาวิกฤตนำพากองทัพชนะได้ครับ ถ้าขนาดแม่ทัพขนาด คนนำทัพยังรู้สึกไม่มั่นใจ หัวหน้าทัพรู้สึกไม่มั่นใจข้างหลังนี่ใจฝ่อหมดแล้วครับดังนั้นคุณต้องโชว์ความมั่นใจ ปลุกความมั่นใจกลับคืนมาครับ ว่าคุณมั่นใจว่าคุณสามารถพาเรือลำนี้รอดคลื่นลมมรสุมนี้ได้ครับ ข้อที่2ครับ ให้คุณเปลี่ยนคำถาม คุณจะถามว่าคุณจะเอาตัวรอดได้ยังไง เพราะนั่นคือคำถามแบบ play not to lose ครับสิ่งที่ผมอยากจะบอกคือคุณต้องเปลี่ยนวิธีคิดว่า play to win ฮะ play to win คือไงครับ เปลี่ยนคำถามครับ ถามตัวเองว่าคุณจะ double ยอดขายยังไงในช่วงวิกฤตนี้ได้บ้าง เมื่อคำถามเปลี่ยน วิธีการคิดเปลี่ยน กลยุทธ์เปลี่ยนครับ คุณจะ double ยอดขายยังไงอะสินค้าที่คุณขายอยู่ในช่องทางเดิมขายไม่ได้ใช่ไหม ขายช่องทางใหม่ไหม คุณจะ joint venture กับธุรกิจไหนที่คุณสามารถ ขยายได้มากขึ้น ยกตัวอย่างเช่นตอนนี้คุณเป็นร้านตัดผมอ่ะ คุณเป็นร้านตัดผมเนี่ย คุณ โดนเขาสั่งปิดร้านตัดผม ร้านตัดผมก็อาจจะมีหลายสาขา ตามห้างโดนสั่งปิดคนไม่กล้าไปตัด คุณจะเป็นร้านตัดผม Delivery แล้วคุณจะพ่วงอะไรเนี่ยครับ นอกจากคุณทำร้านตัดผมแล้วเนี่ยที่คุณสามารถ Delivery ตามบ้านได้แล้ว คุณอาจจะทำเล็บ คุณอาจจะเสริมสวยแต่งหน้า อาจจะบริการไปถึงการตัดสูทตามบ้าน อาจจะบริการไปถึง เมื่อคุณมีฐานข้อมูลลูกค้าแล้ว อาจจะเป็นบริการไปถึงคุณบริการซ่อมนู่นซ่อมนี่ในบ้านด้วยเห็นไหมครับ ดังนั้นจากที่คุณคิดว่าเฮ้ยจะแย่แล้วจะประคับประคองยังไง คุณต้องคิดว่าคุณจะ double ยอดขายยังไงบ้างในช่วงนี้ครับ และข้อ3ครับสิ่งผมบอกคือ คุณต้องมาระวังหลังบ้านคือระวังเรื่อง cost หรือเรื่องต้นทุนครับ คุณเอาต้นทุนมาดูทุกบรรทัด อะไรที่คุณคิดว่ามัน ไม่จำเป็นตัดทิ้ง อะไรที่มันไม่จำเป็นตัดทิ้ง แต่ถ้าอะไรที่มันยังจำเป็นสำหรับการขยายธุรกิจสำหรับการเพิ่มธุรกิจสำหรับการทำให้ ธุรกิจมันยังโฟลว์หรือการหาตลาดใหม่ๆไปได้เนี่ยก็ยังจำเป็นต้องเอาไว้ครับ แต่อะไรที่มัน ไม่จำเป็นตอนนี้ตัดทิ้งไปก่อนครับ ถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้ฮะคุณสามารถกดติดตามที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจฮะทุกเวลา 7:30 นจะมีคลิปความรู้แบบนี้ครับส่งตรงหาคุณทุกวัน และถ้าคุณไม่อยากพลาดคุณสามารถแอดได้เลยที่ @Bank Supakit ครับทุกครั้งที่มีคลิปใหม่เราจะส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ